สวัสดีครับ วันนี้พามาดูวิธีเคลียร์ซับหมึกของ Brother T720DW นะครับ อาการก็คือซับหมึกเต็มนะครับ วิธีแก้ไขนะครับ ตอนนี้ผมเอามาทดลองให้ดูนะครับ ถ้าของลูกค้ามันฟ้องซับหมึกเต็มหน้าจอมันจะขึ้น Ink Box Full นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มเมนู แล้วก็โมโนเมนูนะครับ พอเรากดเสร็จแล้วนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เลข 0 แต่ค่าของลูกค้าฟ้องอยู่อาจจะขึ้นเครื่องหมายตกใจนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้าเราเข้าโหมดตามนี้แล้วก็คือให้เรากดไปที่นะครับ ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ เครื่องหมายบวกนะครับ กดไปที่ 80 นะครับ ก็กดไปหาเลข 8 ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดมาหาเลข 8 นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ต่อไปกดไปหาเลข 0 นะครับ ถ้าเรากดปุ่มบวกมันขึ้นไป 1 ก็ให้เรากดปุ่มลบลดลงมานะครับ นี่ครับ เลข 0 แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็คือทั้งหมดมันเป็น 80 นะครับ เข้าโหมดนะครับ แล้วก็ใช้ปุ่ม Color นะครับ เลื่อนไปหา Flushing นะครับ คำว่า Flushing นะครับ นี่นะครับคำนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่โอเคนะครับ ปุ่มโอเคนะครับ ตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับ ถ้าเต็มก็จะประมาณ 6 นะครับ เคาน์เตอร์ก็จะเป็น 6 2 6 1 ก็แล้วแต่เครื่องไหนจะฟ้องตอนไหนนะครับผม อันนี้มันอยู่ที่ 3 นะครับ ยังไม่เต็มนะครับ ก็วิธีเคลียร์นะครับ ก็ให้เรากดไปที่ 2783 เลยนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวกเนี่ยนะครับ ไปหาเลข 2 นะครับ หาเลข 2 นะครับ อยู่ที่หน้าจอนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดไปหาเลข 7 นะครับ นี่ครับเลข 7 แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดไปหาเลข 8 นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดไปหาเลข 3 นะครับ แล้วก็กดโอเคเนี่ยครับเคาน์เตอร์ก็จะเป็น 0 นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปเคลียร์อีกตัวหนึ่งก็คือ PURGE นะครับ ให้เรากด stop ออกไปนะครับ แล้วก็เข้าโหมดเหมือนเดิมนะครับ เมนูโมโนแล้วก็เมนูนะครับ แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ 80 นะครับ 80 8 แล้วก็โอเค แล้วก็ 0 นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ ครับ แล้วก็เลื่อนปุ่ม Color เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ไปหาคำว่า PURGE นะครับ นี่ครับ ต้องเป็นตัวนี้นะครับ อย่าหลงกับตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดโอเคเข้าไปนะครับ ก็เคลียร์เหมือนเดิมนะครับ 2783 นะครับ 2 7 8 3โอเคนะครับ ก็เป็น0แล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กด stop ออกใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่เจออาการนี้นะครับ สำหรับ EPS ก็มีความรู้ดีๆมาฝากแค่นี้ครับ สวัสดีครับ